โอเคเหลือ2ตัวนี้ได้อยู่ flicker แล้วก็เปียง ดิล็อกตีน ulti เปียงขอบคุณที่ combo ครับเพื่อนมันไม่กลับแต่ carry มันเอ้ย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  ก็ตีไกลเกิน เอาละกลับสวัสดีทุกคนด้วยนะผมวันนี้ทุกคนก็อยู่ผม ONHUT GAMER ครับ ก็วันนี้เราอยู่กับตัวละคร Xavier นั่นเอง ผมเล่นอยู่ประมาณ 2-3 รอบนะก็ยังเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ตอนนี้เราจะมาลองตรงที่ set item อันดับ1นะครับผมอยากรู้ว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่า นะทุกคนอาจจะมีคำถามว่าตัวนี้เราเพิ่งเคยเล่นนะเนาะ พวกเซตอันดับ1อันดับ2อันดับ3เนี่ยมันเล่นได้จริงหรือเปล่าวันนี้ก็เลยขอลองสักหน่อย ก็ด้วยความที่ผมไม่มีตัวละครนะก็อยู่แบบธรรมดา <laughs> คือมันอยากเล่นแต่มันไม่มีตัวไงจะเอาไปลง rank มันก็ไม่มีตัวไงไม่มีไอ้สดอ่ะเพื่อนตีไป เรียกว่า first blood หรือเปล่า first blood <laughs> ก็เท่าที่ผมดูนะก็ผมว่ามันเล่นไม่ค่อยยากเท่าไหร่ผมเล่นไม่ค่อยยากเท่าไหร่แล้วตัวละครนี้แจกฟรีบ่อยมากนะแล้ว ulti ผมชอบมากเลยโอ้โหลาดเพื่อนในทั่วแบบ บอกเลย เล่นดีเหลือเกิน ก็เราจะออก set item แบบว่าตามแบบเป๊ะๆ 100% ผมจะไม่แบบฉีกไม่แหวกเนี่ยมัน skill ไปก่อน skill ไปก่อน คือถ้า1กับถ้า2ถ้ามันชนกันมันจะกลายเป็นวงใช่ไหมมันจะล็อกตีนได้ด้วยนะบอกเลยว่าค่อนข้างที่ดีนี่สดนี่ปลาล็อกตีนตีธรรมดามียักษ์นิดนึงปลาอีกทีแล้ว ทำไมเขาสดกับเราคะเนี่ย โอ้บอกเลยว่าตัวเมื่อกี้ก็คล้ายๆกับอิลูเมียแล้วกันเรียกว่าเอ้ย เห็นแล้วเอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนี่แหละ skill flick ออกมาก่อน flick ออกมาก่อนมันยังเวล3อยู่นะถ้าเวล4ผมน่าจะโดนละ แต่เพื่อนตามครับเพื่อนตามเพื่อนรอดเพื่อนทุยเพื่อนเลือด3หลอดโอ้โหเลือดเยอะเกินเยอะเกินแต่เพื่อนตามสุดเพื่อนตาม เห็นวงไหม วงไอ้โอ้โหมันเข้าต่ออ่ะนี่ปาปุ๊บล็อกตีนครับผมแล้วก็ตีแล้วก็เฮ้ย เฮ้ยอุ้ย เกือบตายเดี๋ยวเพื่อนต่อยิงเอ้ยเพื่อนไม่เข้าอ่ะเดี๋ยว อ่ะ มาตีเต่าก่อนแล้วกัน เกมนี้เต่าสำคัญนะทุกคน ช่วยแบบต้องตีเลยตั้งแต่แบบตัวแรกอ่ะมันช่วย buff ได้ดีมากเลยนะแล้วก็เนี่ยมันมีเกาะด้วยทุกคนมันนี่ล็อกแล้วก็ยิงแล้วก็ท่าหนึ่ง จะเอา โดนล้านนี่หวะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยนี่ตียังไงนะ เพื่อนจะห้ามเราไม่กลับแต่เห็นวงไหมเห็นวงไหม กลับก็ได้ และด้วยความที่มันเป็นแมปธรรมดานะผมก็ส่วนใหญ่ก็จะเจอคนที่มาลองตัวเหมือนกันนะก็ไม่ต้องซีเรียสเนี่ยเห็นไหมนี่ล็อกตีนไปแล้วก็ ulti ปุ้ง skill ปาท่าหนึ่งไปแล้วก็ท่าหนึ่งไปแล้วก็ท่า1บวกท่า2เพื่อความแม่นยำ คือถ้า1บวก2ด้วยมันจะเป็นวงใช่ไหมแล้ว damage อ่ะมันจะโดนเป็นวงด้วยก็คือ เพื่อความแม่นยำนะบางครั้งเกมนี้เนี่ยผมบอกเลยการกดย้ำๆเนี่ย skill ออกมั่วเฮ้ยลืม เราจะไม่ออกแช่แข็งเพราะว่าเราจะออกตาม set item แบบ 100% ลืม <laughs> ด้วยความที่เราเจอ โอ้ย โอ๊ยเป็นไรเนี่ยด้วยความที่เราเจอตัวล้วงนะครับผมเราก็ต้องด้วยความปกติอะเราก็จะออกแช่แข็งนะแต่ลืมไปเราจะออกตามแบบ 100% นั่นเอง มาไปเลนกลางดีกว่าครับผมโอ้ย วิ่งไววิ่งไว skill ไปไม่โดนนะ เล็ง creep กัน รีบคือว่ารีบเคลียร์ creep แบบล่างโดนล่างโดนยังไง มีตัวล้วงไปตัวเรา ไปทันไหมไม่น่าทันช่วยเต่าดีกว่าแต่เพื่อนโดนครับผม เพื่อนโดนมายังไงแล้ว ulti ไป เปี้ยง ยังไงต่อเพื่อนเอ้ยโอ้โหมิดหลอดไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นโอ้ยกินน้ำไปดีกว่า
A few moments later.
บอกเลยนะครับผมกินน้ำกันเยอะๆนะครับผมเสียงจะได้ดี <laughs> ผมกินน้ำน้อยนะช่วงนี้นะพูดไม่ค่อยออกอะไร ตีป้อมกันไปก่อนไม่ค่อยมีอะไรช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรตอนนี้เราก็เก็บคิวได้อยู่ skill เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว เพื่อนโอ้โหมันก็เกินไปล็อกไปก่อนกลับร่างเงาไปแต่เพื่อนยังยิง น่าจะได้คิว เรียบร้อยได้ assist กันด้วย เอาจริงผมว่ามันสนุกมากนะ มันสนุกมาก skill มันแบบ1 2 1 2อ่ะ แล้วถ้ามันเก็บ stack เต็มท่าหนึ่งมันแบบ แรงแล้วมันรัวด้วยนะโห ตี creep ไป ไม่ตีปอนไม่เคลียร์ creep ด้วย <laughs> แต่เดี๋ยวเดินออกมาก่อนโอ้โหคือมันเล็งอ่ะคือถ้าเราเข้าไปเราโดนแน่แล้วก็ยิงครับผมแล้วก็ไคก่อน แล้วก็แล้วเอ้ยแล้วก็ไคก่อนแล้วก็ไคก่อน <laughs> แล้วก็ มันไม่ถึงว่ะไม่เอ้ยมันไม่กลับว่ะมันไม่กลับแต่ carry มันเอ้ยเอ้ยโอ้ยเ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 อ้ย ก็ตีไกลเกิน เราก็เลยค่อนข้างห้าวเนี่ยโอ้โหเลือดแบบจะหมดหลอดแล้วเราไม่ค่อยกลับบ้าน carry มาเฮ้ยยังไงล่ะมีคนหิวไปแล้วเพื่อนแต่ขอไม่เอาเซเบอร์แล้วกันนะ เรานี่ไงโอ้โหเพิ่งพูดดีมัน ulti ใส่เพื่อนเราแต่เอ้ยออกมาก่อนโอ้โหเพื่อนชาร์จสวยยิงเปี้ยงแล้วก็เปี้ยงตัวแตกแล้วก็เปี้ยงแล้วก็โอ้ยแล้วก็เปี้ยง แล้วก็ skill อีกโอ้โห skill มันนะ skill มันแต่ถ้าโดนตัวล้วงก็ตายง่ายๆเหมือนกันดีแล้วเมื่อกี้เซเบอร์ ulti ใส่อันนี้ไปแล้วแต่เรายิงไปโอ้โหเป็นไงล่ะ เป็นไงเล็งมั่ว เล็ง ulti โดนเฉยเลย ไม่คิดว่าจะโดนเล็งมั่วมากเลย <laughs> มาแล้วยังไง ข้างบนไม่มีแต่เลนกลางมันยิงล็อกตีนไป ulti เปี้ยง ผมว่า combo มันก็ ไม่ได้ยากนะตัวนี้นะแล้วก็เซต item ที่ล็อกตีนก่อนล็อกแล้วก็ปาไปไม่ถึงแต่รอ skill แต่เอ้ยไม่รอแล้วเพื่อนเอ้ยโอ้โหโอ้โหตายเอ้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 ย รีบเคลียร์แล้วเอ้ยแต่เห็นอุ้ยเดี๋ยวใจเย็นล็อกตีนล็อกตีนตีไปเร็วเฮ้ย เตะเอ้ย ไม่รอแล้วเพื่อนเอ้ยโอ้โห ล็อกตีน ล็อกตีน ดีไปเร็วเฮ้ย ติดตรงที่เราห้าวเอง <laughs> เลือดน้อยไม่ค่อยกลับบ้านแต่โอ้โหมันยกโรมแต่มันแรงไงตัวเอ้ยเดี๋ยว เดินตีคู่กันไม่ได้นะเฮ้ยโอ้โหดีมันโอ้โหแรงครึ่งหลอดจะบอกว่า skill ไม่ค่อยเป็นแต่มันก็ยังแรงอยู่ดีว่าเฮ้ยแต่ยังไงมัน3ตัวมันตาย3ตัวเหลือใครอ่ะ โอเคเหลือ2ตัวนี้ได้อยู่ flicker แล้วก็เปียง เริ่มเล่นเป็นไงเริ่มเล่นเป็นเล่น 2-3 ตาแล้วก็มันก็พอได้นะมันเล่นไม่ค่อยยากมันเล่นไม่ค่อยยากตัวเล่นง่ายต้องลองนะทุกคนโอ้โหตัวนี้เล่นง่าย skill แรง ได้อยู่ แล้วก็เซต item แรกนี่ถือว่าผ่านดิล็อกตีน ulti เปียง ขอบคุณที่ combo ครับเพื่อน แล้วยังไงล็อกตีนอีกรอบแล้วก็ปาท่าหนึ่งไม่ทันแล้วมันแตกแต่ยังมีใครมาแล้วก็ท่าหนึ่งไปแล้วก็ท่าหนึ่งไปโอ้โห เฮ้ยเซเบอร์ว่ะ ulti ไป ulti ไปก่อน ulti เปิดแล้วก็เอ้ยเดียวเฮ้ย มันขาตายเนาะ ตัวนี้ มันเสียงเดียวมันขาตายแล้วมันรุนล้วงง่ายนะ ถ้าให้ดีออกแช่แข็งด้วยแต่เกมนี้ผมไม่ออกเพราะว่าอยากลองเซตแบบ 100% ถือว่าเล่นได้ครับผม เอาละก็เป็นไงกันบ้างครับผมก่อนอื่นเลยต้องสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับผมก็กลับมาทำคลิปและหลังจากไปท่องเที่ยวมา <laughs> แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ